สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก4ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลาครับ รถบรรทุก4ล้อยี่ห้อ ISUZU รุ่น NKR 120 แรงม้าครับ รหัสคัสซี NKR 69E รหัสเครื่องยนต์ 4HF1 120 แรงฝาขาวครับ รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับภายในอุปกรณ์ครบแอร์เย็นครับ กระบะบรรทุกช่วงยาว3เมตร20เปิดได้3ด้านครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับช่วงล่างหลังเพลาลอยครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนภาษีเต็มหากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก4ล้อกลางป้ายเล็กไม่ติดเวลาคันนี้ขายในราคา 209,000 บาท 209,000 บาทหรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ